สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้ก็เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับคุณครูจะสอนในเรื่องของ midpoint นะครับ midpoint ก็คือจุดกึ่งกลางเนาะจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรงนะครับ ในความหมายเนาะ the midpoint of the line segment joining the point นะครับ ก็คือหมายว่าจุดกึ่งกลางนี้นะครับของส่วนของเส้นตรงเนี่ยนะฮะมันเกิดจากการรวมระหว่างอะไรครับจุด เอ็กซ์ หนึ่ง วาย หนึ่ง และจุด เอ็กซ์ สอง วาย สอง นะครับ แล้วก็เขาให้สูตรของการหา midpoint คืออะไรครับ เอ็กซ์ หนึ่ง บวก เอ็กซ์ สอง หาร สอง แล้วก็ วาย หนึ่ง บวก วาย สอง หาร สอง สูตรนี้ก็คือเหมือนหาค่ากึ่งกลางอะเนาะจุดกึ่งกลางนะครับ งั้นเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับอ่ะดูตัวอย่างที่หนึ่งนะครับอ่ะตัวอย่างที่หกเนาะมีอยู่สองข้อนะครับอ่าคุณครูก็จะทำข้อหนึ่งแล้วก็ให้นักเรียนไปฝึกทำข้อหนึ่งนะครับอ่าเป็นการฝึกฝนตัวเองนะครับอ่าข้อนี้เป็นการบ้านนะไปลองทำดูอ่าเรามาลองพร้อมกันนะครับอ่าหาจุดกึ่งกลางครับอ่าจุดกึ่งกลางนะครับจุดกึ่งกลางนะครับเท่ากับอ่าเริ่มเลยนะครับจุดกึ่งกลางของ เอ บี แล้วกันครับเท่ากับใส่เลยครับ เอ็กซ์ หนึ่ง บวก เอ็กซ์ สอง ใช่ไหมก็เป็น ห้า บวกกับลบสามหารสองนะครับแล้วก็อะไรครับลบสองบวกหกแล้วก็หารสองนะครับโอเคก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับอันนี้คือสองส่วนสองเนาะแล้วก็สี่ส่วนสองนะครับคำตอบที่ได้คือคู่อันดับหนึ่ง สองนั่นเองแค่นี้เองง่ายๆนะครับอ่ะส่วนอีกข้อหนึ่งลองไปฝึกดูเนาะว่าจะหาค่าอย่างไรนะครับอ่ะต่อไปครับมาเรื่องต่อไปข้อต่อไปครับตัวอย่างที่เจ็ดครับวงกลมวงหนึ่งครับมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ลบหนึ่ง ห้าและจุดปลายของเส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งนะครับเท่ากับสาม สองจงหาจุดปลายอีกข้างหนึ่งอันนี้เป็นการนำไปใช้แล้วเนาะอ่ะคุณครูก็จะวาดวงกลมหนึ่งวงนะครับให้เห็นเนาะอ่ะวงกลมหนึ่งวงนี่คือวงกลมวงหนึ่งนะครับแล้วก็บอกมีเส้นผ่าศูนย์กลางลากผ่าน นะครับ แล้วก็มีจุดศูนย์กลางนะครับ แล้วก็มีจุดปลายสองจุดใช่ไหมอ่ะจุดศูนย์กลางของเราเนี่ยเขาบอกว่ามันคือจุดลบหนึ่งห้านะครับ จุดปลายอ่ะกูให้เป็น A ละกัน A ของเราเนี่ยคือจุดสามสอง เขาต้องการหาจุด B คือ x กับ y มีค่าเท่าไหร่ เห็นไหมแสดงว่าเราก็ใช้จุดศูนย์จุดกึ่งกลางนี่แหละเข้ามาช่วยนะครับอ่ะหาอย่างไรล่ะ หาอย่างไรก็ทำเหมือนเดิมครับ เราบอกว่าอะไรครับ จุดศูนย์กลางนะครับ เท่ากับจุดเลยครับ ลบหนึ่งห้า งั้นไอ้ลบหนึ่งห้าของเราเนี่ยนะครับ มันเท่ากับอะไรครับ x ใช่ไหม บวกสามหารสอง แล้วก็ y บวกสองส่วนสอง เนี่ย เห็นไหมครับ มันเท่ากัน ดังนั้นเราก็จับมาเท่ากันเลยเป็น x บวกสามส่วนสอง มีค่าเท่ากับลบหนึ่งนะครับ และเราก็จะได้คำตอบมา x คืออะไร x ของเราคือลบสองใช่ไหม เราเอาสองขึ้นไปคูณกับลบหนึ่งได้ลบสองนะครับ ก็ได้ลบสองลบกับสามเท่ากับลบห้าเนาะ แล้วก็ y บวกสองส่วนสองเท่ากับห้านะครับ งั้น y มีค่าเท่าไหร่ก็คืออะไรครับ เอาสองขึ้นไปคูณกับห้าได้สิบ และเอาสองไปลบ ก็คือสิบลบกับสองมีค่าเท่ากับแปด ดังนั้นจุดปลายอีก ดังนั้น b จุด b คืออะไรครับ จุด B คือลบห้า แปด แบบนี้นะครับ โอเคไหม ไม่น่ายากเนาะ ไม่น่ายาก ครูเชื่อว่านักเรียนทำได้แน่นอนนะครับ อ่ะ ไปดูอีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อที่หก เขาว่ายังไงข้อที่หก เขาบอกว่าจุด O ลบหก ลบห้า M สามเจ็ด B หกหนึ่ง เป็นจุดนะครับ ของรูปสามเหลี่ยมรูปหนึ่งจงหาความยาวของเส้นมัธยฐานจากจุด M ไปยังด้าน O O G เอ่อเขาให้หาความยาวของเส้นมัธยฐาน นี้ไอตัวเส้นมัธยฐานเนี่ยความหมายคืออะไร ต้องมาดูก่อนเนาะ อ่ะ เรา เรามาดูตัวนิยามก่อนนะครับ อันนี้คือสามเหลี่ยมใดๆเนาะ มุถ้าคุณลากเส้นมานะครับ อันนี้เป็น อ่ะ สมมุติแล้วกันเนาะ เป็น A B C อ่ะ เป็น O G อ่า อ่า O G M นะครับ สมมุตินะ สมมุตินะ อาจจะไม่เป็นรูปตามนี้ก็ได้นะครับ อาจจะเอียงหน่อยนะครับ แต่สมมติให้เห็นภาพว่า คำว่าเส้นมัธยฐานคือเส้นตรงเนี่ยที่ลากจากจุดยอดเนี่ยครับ นะครับ ลงมา ที่ จุด กึ่งกลางของเส้น ของฐานนะ ของด้านสามเหลี่ยมเนาะ เราก็ลากลงมาอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ อีตรงเนี้ยมันจะแบ่งครึ่ง นะครับ พอดี นะครับ ก็เรียกว่าเส้นมัธยฐาน ซึ่งมัธยฐานเนี่ยมันก็มี สามเส้นนะครับ ที่ไปแบ่ง ส่วนของเส้นตรง พอดีอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะ นี่คือความหมายของเส้นมัธยฐานนะครับ นะครับ เส้นมัธยฐานก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้เนาะ แบบนี้นะครับลูกปึ๊บ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ อ่ะเนี่ย อ่ะ ช่างมันไม่เป็นไร มันก็จะมีเส้นหนึ่งที่ครูบอกครับว่า มันจะลาก มันจะลากจาก เอ่อ มุมนี้นะครับ จากจุดยอด แล้วก็ไปแบ่งครึ่ง นะครับ อ่ะ อย่างนี้ อ่ะ นะครับ แล้วก็จะมีจุดตรงเนี้ยนะครับ อ่ะ ครูให้เป็นจุด A แล้วกัน อีจุด A ตัวเนี้ยเราเรียกว่าจุด ของมัธยฐานนะครับ แต่เขาต้องการหาเส้นมัธยฐาน ดังนั้น เราก็ทำไมครับ เราก็ต้องไปหาจุดกึ่งกลาง สมมตินี่เป็นจุด B นะครับ อันเนี้ยจุด B หาจุด B ให้ได้ก่อน แล้วก็ไปหาระยะ M เนาะ ดังนั้นเราก็หาจุดกึ่งกลางนะครับ จุดกึ่งกลาง ของ โอ จี นะครับ ก็คือให้เป็น B นะครับ คือให้จุด B เนาะ เท่ากับอะไรครับ อ่า แล้วก็ อะไรครับ x สอง x หนึ่ง บวก x สอง ใช่ไหม ก็คือ ลบหก บวกหก ส่วนสอง นะครับ แล้วก็อะไรครับ ลบห้า บวกหนึ่ง ส่วนสอง ดังนั้นจุด B ของเราก็จะคู่ไหนครับ จุด B เราคู่อันดับอะไรเอ่ย ก็คือ ศูนย์ ใช่ไหม ศูนย์ นะ แล้วก็ลบสอง มายังไง มายังไงดูนะครับ ลบหกบวกหกก็เป็นศูนย์เนาะ ศูนย์ส่วนสองก็ได้ศูนย์ ลบห้าบวกหนึ่งได้ลบสี่หารสองได้ลบสองนะครับ ต่อไป หาอะไรครับ ความยาวใช่ไหมอ่า ความยาวของ เอ็ม บี ทำไงครับ square root จำได้เปล่า ที่เราเรียนเมื่อครั้งที่แล้ว ใช่ไหม square root ของอะไรครับ x สองลบ x หนึ่งทั้งหมดกำลังสองบวกกับ y สองลบ y หนึ่งกำลังสองเราก็เอา b ขึ้นก่อนเนาะ ก็เราก็ square root ของอะไรครับ square root ของ ศูนย์ลบสามทั้งหมดกำลังสองบวกกับ ลบสอง บวกเจ็ดทั้งหมดกำลังสองนะครับ ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ square root ของเก้า บวกกับยี่สิบห้านะครับ ก็เท่ากับ square root ของสามสิบสี่ มีหน่วยด้วยนะครับถามความยาว โอเคไหม อันนี้ก็พูดถึงเส้นมัธยฐานนะครับเส้นมัธยฐาน โอเค นะอ่ะ ข้อต่อไปครับข้อต่อไปข้อสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับของวันนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะไป ขึ้นในเรื่องต่อไปต่อนะครับ อ่ะ ข้อสุดท้ายของวันนี้คืออะไรครับไปดูพร้อมกันครับในตัวอย่างที่เก้านะครับ จงแสดงว่าจุดกึ่งกลางของเส้นมัธยฐานอ่ะตัวนี้ครับจงแสดงว่าจุดกึ่งกลางของเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีจุดต่อไปนี้นะครับไอ้รูปสี่เหลี่ยมเฉยๆไม่ใช่สี่เหลี่ยมมุมฉากเนาะ จงแสดงว่าจุดกึ่งกลางของเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมที่มีจุดยอด A B C D นะครับเป็นจุดเดียวกันเออ ทำยังไงอ่ะเรา เดี๋ยวเรามาลองวาดรูปก่อนเนาะเขาบอกว่าอ่ะ ตรงแสดงว่าอีเส้นทแยงมุมนี้นะครับ จุดกึ่งกลางเป็นเส้นเดียวกันแสดงว่ามันต้องมาตัดกันใช่ปะ เออถ้าถ้าเราลองวาดลองวาดลองวาดรูปให้เห็นภาพก่อนนะครับ อ่ะวาดรูปเห็นภาพก่อน บอกเป็นสี่เหลี่ยมเฉยๆใช่ไหม อ่าแล้วก็มีเส้นทแยงมุม ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ฮะ อ่ะ A B C D แล้วกันเนาะ นี่ครับ A B C D สมมติจะให้จุดกึ่งกลางคือจุด O นะ อ่ะเราก็บอกว่าอะไรครับ ให้ O คือ จุดกึ่งกลาง ของเส้นทแยงมุม เอ ซี แล้วกัน นะครับ ให้ O เป็นจุดกึ่งกลางของเส้นทแยงมุม เอ ซี โอเคนี่สวยๆหน่อยดีกว่า เดี๋ยวเธอจะอ่านไม่ออกนะครับ เออ มันมี มันต้องพิสูจน์สองจุดใช่ไหมนั้นให้เป็น โอ หนึ่ง ดีกว่า อ่า โอ หนึ่ง ก่อน โอ หนึ่ง คือจุดกึ่งกลางนะครับ คือจุด กึ่งกลาง ของเส้นทแยงมุม เอ ซี งั้น โอ หนึ่ง ของเรา จะเท่ากับอะไรครับ อ้าว ก็เป็น สอง บวก เก้า ส่วน สอง ใช่ไหม แล้วก็อะไรครับ หนึ่ง บวก สาม ส่วน สอง นะครับ นักเรียนสังเกต นักเรียนเวลาพอตเนี่ย ดูดูตรงนี้ก็ได้นะ พอตลองพอตลงไปแล้วจะเห็นว่าตรงนี้ x อยู่ที่เดียวกันนะครับ มันก็ประมาณนี้นะ เนี่ย ตรงนี้ค่าค่า y ที่เดียวกัน นั้นมันเส้นอยู่เส้นเดียวกัน แล้วก็ c กับ d ค่า y เส้นเดียวกัน ค่า y ค่าเดียวกันเนาะ ค่า y คือค่าเดียวกัน มันก็เลยเป็นเส้นแบบนี้นะครับ อาจจะเอียงๆนิดนึง อ่ะ เท่าไหร่ นี่เป็น สิบเอ็ด ส่วน สอง สี่ส่วน สอง ก็ได้ สอง ถูกไหม อ่ะ แล้วก็ให้ โอ สอง คือจุดกึ่งกลาง ของเส้นทแยงมุม ดี บี อ่ะ นั้น จุด โอ สอง โอ สอง เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็เอา B คือ เจ็ด บวก สี่ ส่วน สอง แล้วก็อะไรครับ หนึ่ง บวก สาม ส่วน สอง ก็คือเท่าไหร่ลูก สิบเอ็ด ส่วน สอง แล้วก็ สอง อ้าว จุดเดียวกันเลย อ่า ดังนั้น จุด โอ หนึ่ง เท่ากับจุด โอ สอง แสดงว่าอะไรครับ อ่า แสดงว่า จุดกึ่งกลางของเส้นทแยงมุม ถูกไหมฮะ อ่า แสดงว่า จุดกึ่งกลาง ของเส้น ทแยงมุมสี่เหลี่ยม A B C D คือจุดเดียวกัน โอเคไหมครับ อ่า อันนี้ก็เป็น ตัวหนึ่งนะที่ใช้ในการ พิสูจน์นะการพิสูจน์ที่บอกว่าเป็นจุดเดียวกันก็คือเราต้องมา compare นะครับ คือเปรียบเทียบว่าเฮ้ย มันคือจุดเดียวกันไหมงั้นนักเรียนก็ให้สองจุดเนี่ย มันคือคนละจุดก่อนนะครับ แล้วก็หาค่ามาซิว่าคู่อันดับของมันเท่ากันไหม ถ้ามันเท่ากันแสดงว่ามันคือจุดเดียวกันนะครับ อ่ะ ในวันนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของส่วนของ อ่าจุดกึ่งกลางนะครับ แล้วไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ